นี่คือเรื่องราวของสองเพื่อนบ้านที่เคยถูกจำกัดด้วยภูมิประเทศ ลาว ดินแดนที่ไร้ทางออกสู่ทะเล และไทย แม้จะใกล้ทะเล แต่สะพานมิตรภาพเดิมก็เริ่มไม่เป็นมิตรกับปริมาณการค้าที่มหาศาล แต่วันนี้กำลังจะมีทางออกที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยมีมา
ขณะที่โลกกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ ลาวได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญด้วยทางรถไฟความเร็วสูงสายจีน-ลาว รถไฟสายนี้ไม่ได้แค่เชื่อมเมือง แต่ยังเชื่อมอนาคตเข้าด้วยกัน เปลี่ยนการเดินทางที่เคยยากลำบากให้รวดเร็วขึ้นอย่างน่าทึ่ง และลดต้นทุนการขนส่งลงได้ถึง 1 ใน 3 มอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ประกอบการของ สปป.ลาวอย่างแท้จริง
หากทางรถไฟคือเส้นเลือดใหญ่สู่ทิศเหนือ ท่าเรือแหลมฉบังก็คือหัวใจสำคัญที่จะเชื่อมต่อไทยสู่ตลาดโลก นี่คือโครงการภายใต้วิสัยทัศน์ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ผลักดัน EEC เพื่อทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการค้าแห่งอนาคต ด้วยศักยภาพการขยายตัว ท่าเรือแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นฮับการค้าระดับโลก ที่สามารถรองรับตู้สินค้าได้มหาศาลถึง 18 ล้านตู้ต่อปี
และในอีกไม่ช้า เส้นทางแห่งอนาคตก็กำลังจะกลายเป็นจริง นั่นคือตัวเชื่อมทองคำที่ถูกผลักดันอย่างเต็มที่จากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่แค่ทางรถไฟความเร็วสูงสายใหม่จากกรุงเทพสู่หนองคายเท่านั้น แต่ยังมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งใหม่ ที่สร้างขึ้นเพื่อรถไฟโดยเฉพาะ ด้วยรางถึงสี่เส้น เส้นทางนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการขนส่งโลจิสติกส์ของภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล
เมื่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดประกอบกันอย่างสมบูรณ์ เราจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง จากนี้ไป ลาวจะไม่ใช่ประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลอีกต่อไป แต่จะถูกยกระดับสู่สถานะประเทศที่เชื่อมโยงทางบกอย่างเต็มตัว และในทางกลับกัน ประเทศไทยก็จะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด นี่คือโอกาสในการสร้างอนาคตของคนทั้งสองชาติ ผ่านการพัฒนาพื้นที่ชายแดน ให้กลายเป็นเมืองคู่แฝดที่เต็มไปด้วยการลงทุนและการจ้างงาน
ในท้ายที่สุด นี่คือมรดกที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ทิ้งไว้ให้กับแผ่นดินไทยและภูมิภาคนี้ มันไม่ใช่แค่ถนนหรือรางรถไฟ แต่มันคือสะพานแห่งโอกาสที่เชื่อมสองชาติเข้าด้วยกันอย่างแน่นแฟ้น โครงการนี้คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบว่า เมื่อเราทำงานร่วมกับเพื่อนบ้าน ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยจินตนาการไว้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร และนี่คืออนาคตที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่นานเกินรอ